เรื่องของการสอบสวนปัญหาสัมปทานบริหารอาคารจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิได้ข้อสรุปในวันนี้แล้วนะคะว่าฝ่ายบริหารของบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.บริหารสัญญาผิดพลาดทำให้สูญเสียรายได้และต้องรับผิดชอบส่วนในอีกด้านหนึ่งค่ะนายธนกฤต เจตกิติโชคหนึ่งในผู้ถือหุ้นของบริษัท ปาร์คกิ้ง แมเนจเมนต์ คู่สัญญาที่ถูกยกเลิกสัมปทานนะคะวันนี้หอบหลักฐานมาแสดงโดยอ้างว่าถูกผู้ถือหุ้นอีกฝ่ายหนึ่งทำร้ายร่างกายและถูกอุ้มไปอยู่ในอาคารแห่งหนึ่งค่ะพร้อมกับมีการบังคับให้โอนหุ้นคุณ Phattraporn Tanngam รายงานค่ะ
หนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการบริหารพื้นที่และการจัดเก็บค่าจอดรถในอาคารจอดรถโซน B สนามบินสุวรรณภูมิบนพื้นที่ 160,000 ตารางเมตร คือการทะเลาะกันเองระหว่างผู้ถือหุ้นของบริษัท ปาร์คกิ้ง แมเนจเมนต์ จำกัด ระหว่างกลุ่มนางแพรวนายทัศน์พจนประพันธ์และกลุ่มนายธนกฤตเจตกิติโชคซึ่งทั้งสองฝ่ายอ้างว่าถูกหลอกให้มาลงทุนและถูกฝ่ายตรงข้ามหักหลังและต่างก็ส่งชายชุดดำปิดล้อมอาคารจอดรถมาตั้งแต่เดือนเมษายน 2553 โดยเฉพาะนายธนกฤตวันนี้ได้นำเอกสารมาแสดงและกล่าวหาว่าทอท.รู้เห็นเป็นใจกับการปลอมแปลงเอกสารการหลอกโอนหุ้นของเขากับนายจุมพลยานวินิจฉัยเพื่อนนายธนกิจ55%ให้ฝ่ายตรงข้ามโดยยอมรับว่านายเอกพรรักความสุขอดีตรัฐมนตรีเข้ามาเป็นผู้ประสานเรื่องติดตั้งระบบลานจอดรถให้ตั้งแต่ก่อนทำสัญญาเดือนเมษายน แต่ที่สำคัญยังระบุว่าถูกฝ่ายตรงข้ามอุ้มนายธนกิจไปกักขังที่ตึก RS ชั้น 18 เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2553 และนายจุมพลเพื่อนเขาต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศขณะนี้
วันนั้นวันที่7 พฤษภาผมโดนอุ้มไป ทำร้ายร่างกายถึงขั้นประมาณ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มเอาศพผมต้องเรียกว่าศพเพราะตอนนั้นเป็นศพแล้ว ทิ้งที่แถวสน.สารแดง นี่คือภาพ ขอให้ทุกคนดูภาพของการทำร้ายร่างกายผม ปัจจุบันนี้ผมชีวิตเปลี่ยน จากการที่ลงทุนทำเพื่อให้การท่าเนี่ยมีภาพพจน์ที่ดี ชีวิตผมต้องมีคนคอยดูแลครอบครัวผมอยู่ไม่เป็นสุขผมถ้าเกิดโครงการนี้หมดผมก็หมดตัวตอนนี้ผมก็มีอย่างเดียวคือไปเมืองนอกก็คือหนีอยู่ไม่ได้บอกตรง ดูชีวิตผม ผมอยู่โดนขนาดนี้ คนที่รู้จักชีวิตผมจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นคนที่พูดตรงว่าผมใช้ชีวิตสบายสบายไม่เคยไปไหนมาไหนแบบทำไมพวกพี่ๆผมต้องมีคนมาดูแลผมตอนนี้เพราะตอนนี้แม้กระทั่งจุมพล ก็ไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ จุมพลหนีออกนอกประเทศมา2 เดือนกว่าแล้ว
ส่วนคู่กรณีคือนางแพรวพจนประพันธ์และนายทัศน์บุตรชายวันนี้ออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีนักการเมืองสมคบกับกลุ่มอิทธิพลปล้นค่าจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิโดยกล่าวหาอดีตรัฐมนตรี3คนอักษรย่อททหารสเสือและออ่างอยู่เบื้องหลังเรียกรับสินบน100 ล้านบาทและยอมรับรู้จักกับนายเอกพรรักความสุขที่ชวนเข้าให้ร่วมหุ้นกับกลุ่มของนายธนกิจและกลุ่มของนางแพรวได้ถูกปลอมลายเซ็นเรื่องเข้าบริหารพื้นที่อาคารจอดรถเช่นกัน
ดิฉันรู้จักคุณเอกพรและความสุขเนี่ย คุณเอกพรเป็นคนดีมากนะ แล้วก็ ดิฉันถึงได้เชื่อไงถ้าคนนั้นอ้างชื่อคุณเอกพรนะคะดิฉันถึงได้เชื่อไง เพราะมองว่าคุณเอกพรเป็นนักการเมืองที่ดี ค่ะ
โทษครับแล้วท่านเช็คกลับไปที่คุณเอกพรหรือเปล่าครับ
เช็คค่ะ ตรวจตรากับคุณเอกพรว่าผู้ชายคนนี้พี่ได้ยินข่าวมาไม่ค่อยดีนะ คุณเอกพรก็บอกพี่ครับ พี่อย่าไปดูอดีตคนเลย คนเนี่ยบางคนที่ร่ำรวยมาเป็นแสนเป็นหมื่นล้านเนี่ยพอเขาได้สัมปทาน ถือกระเป๋ามาใบเดียวได้สัมปทานก็ ร่ำรวยได้ นี่ไงนี่คือสิ่งที่เราทางเราเชื่อไงคะ
วันนี้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงการบริหารลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิที่มีปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานสรุปผลสอบเสร็จสิ้นแล้วหลังใช้เวลา3วันโดยพบว่าฝ่ายบริหารบริษัททอท.บริหารสัญญาผิดพลาดทำให้เกิดความเสียหายและสูญเสียรายได้จากการปล่อยให้เอกชนเก็บค่าจอดรถและไม่เรียกเก็บเงินจากเอกชนเดือนละ20ล้านบาทในช่วง3เดือนที่ผ่านมาโดยจะเสนอเรื่องไปที่นายโสพลสารามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในวันที่20ตุลาคมนี้ ขณะที่บริษัทปาร์กิ้งทั้งกลุ่มของนางแพรวและนายธนกฤตส่งเพียงเอกสารชี้แจงแต่ไม่มีการพาดพิงชื่อนักการเมืองนายทหารหรือคนมีสีแต่อย่างใด Phattraporn Tanngam tv thai รายงาน